ค่ะวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการลงชื่อเข้าใช้ liveworksheets นะคะคราวนี้ เมื่อกี้ก็ครูได้สอนคร่าวๆไปแล้วเนาะว่า liveworksheets เข้ายังไง คราวนี้ ก่อนอื่นเลยนักเรียนเปิดไปที่ Chrome หรือว่า Google เราเปิด Chrome หรือว่า Google ขึ้นมา เสร็จแล้วให้พิมพ์ตรง Account ตรง Address ตรงนี้ว่า Live Worksheet L I V E W O R K S H E E T พิมพ์ไปแล้วปุ๊บมันจะขึ้นไปหน้านี้ เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือก ในลิงก์แรกหรืออันแรกนะคะคำว่า Student Live Worksheet มันจะมีคำว่า Student Live Worksheet อยู่ หรือถ้าบางคนเข้ามาแล้ว ล็อก เราพิมพ์มา Live Worksheet ใช่ไหม กดเข้ามาในลิงก์แรกลิงก์ เดี๋ยวนะ กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้านี้ กดเข้ามาแล้วคำว่า Live Worksheet เห็นไหม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ให้นักเรียนไปกดที่คำว่า Student Account ตรงนี้เห็นไหมลูก Student Account กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันให้เราล็อกอิน Student Login เห็นไหม ตรงนี้ เราก็ใส่เลย username username ก็ที่ครูส่งไปให้แล้วในกรอบสีแดง สมมุติว่าใส่ของห้องหนึ่งนะ ใส่ห้องหนึ่งวันชนะเนาะเลขที่หนึ่ง เดี๋ยวครูลองสมมุติเลขที่อื่นดู ครูขออนุญาตดูก่อน สมมุติว่าครูใส่ไปของ พลอยระดาห้องสองนะพลอยระดาห้องสอง NALIN 5566ครูก็เอารหัสมาใส่ NALIN 5566 user พอใส่ user เสร็จแล้วก็มาใส่ password password ก็คือ0 4ตัว ใส่0ไปแล้วครบ4ตัวเสร็จแล้วกด enter มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ให้นักเรียนตรวจสอบรายชื่อดูว่าใช่ชื่อเราไหม รหัสที่เราเข้ามามันใช่ของเราไหม พอเข้าเสร็จแล้วตรวจสอบรายชื่อเสร็จแล้วก็มาเข้าที่คำว่า workbook เห็นไหม my workbook ก็คืออะไร my workbook work คืองาน สมุดงานของฉันนั่นเอง เข้าไป ปุ๊บ เสร็จแล้วเข้ามาแล้วเจอหน้านี้ก็ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย แล้วก็มันจะมีเป็นตัวข้อสอบให้นักเรียนทำให้นักเรียนทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันจะส่งคะแนนมาให้ครูดูเนาะ โอเค เข้าได้ไหมคะ ถ้าใครเข้าไม่ได้สามารถติดต่อครูได้ตลอดเลยนะลูกนะ ทักมาถาม ทักมาครูคะหนูเข้าไม่ได้ค่ะทำยังไง ทักมาถามนะครูจะได้บอกและอธิบายให้ฟัง อ่ะโอเค ให้นักเรียน